ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก็มีโอกาสได้พบกัน นะในช่วงเวลาที่พวกเรา อยู่ในช่วงของความทุกโศกเศร้าโศกเสียใจนะครับ ก็อยากให้ เอาความ เศร้าโศกเสียใจเหล่านี้เป็นพลังให้กับ ประเทศไทยนะครับ คนไทยในการที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้า ก็คงเป็นเรื่องของการชี้แจงให้ทราบนะครับ เรื่องแรก <coughs> ในการประชุมครั้งนี้นะครับ ผมก็ได้ขอบคุณข้าราชการตำรวจทหารพลเรือน และเจ้าที่รัฐไม่ต้องจดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแจกให้ และเจ้าที่ของรัฐทุกฝ่ายที่ปฏิบัติหน้าที่ถวายพระเกียรติยศได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนได้เป็นอย่างดีนะทุกภาคส่วนเลยนะครับ ทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักธุรกิจ นักนิสิตนักศึกษานักเรียน ทุกคนก็ได้เสียสละทั้ง ทรัพย์ส่วนตัวบ้างนะครับ ในรูปของสมาคมในรูปต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดผมถือว่านี่คือพลังของคนไทยทั้งหมดนะครับ ที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในระยะแรกนะอาจจะมีการขลุกขลักอยู่บ้างอันนี้รัฐบาลก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเนื้อหาการกิน ในช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยไงนะก็เป็นห่วงประชาชนนะครับ ตามสิ่งที่มีพระราชทูลลงมาจากสมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชกุมารก็คือให้ดูแลไงให้ประชาชนไม่เกิดความเดือดร้อน นะความปลอดภัยการเดินทางสุขภาพอนามัยนะครับ อาหารการกินและที่พักเรื่องที่พักคงต้องเตรียมการมีแผนงานเตรียมการระยะต่อไปนะ เพราะหลังจากที่เปิดให้ประชาชนสามารถ เข้ามาร่วมพิธีได้นะครับ ตั้งแต่รู้สึกวันที่ 28 ต้นไปมั้งนะต้องเตรียมการรองรับด้วยนะครับ ว่าจะมาเท่าไหร่รับได้เท่าไหร่ยังไง ต้องหาที่พักที่อยู่กินอะไรได้ด้วยนะครับวันนี้ก็กำลังวางแผนร่วมกันอยู่นะครับ กับทางฝ่ายในร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็รัฐบาล ในกรณีที่หน่วยงานใดประสบปัญหานะครับ ในการทำงานนะหรือมีเรื่องสำคัญที่ควรในงานรัฐบาล อันนี้รัฐบาลก็ได้แจ้งให้ทราบแล้วว่าเราได้ จัดตั้งศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์ที่เรียกว่าสตส.นะครับ ซึ่งอันนี้ตั้งอยู่ในทำเนียบรัฐบาล โดยใช้หมายเลขโทรศัพท์ 1111 นะครับ อันนี้ก็เป็นการ อำนวยการในเรื่องของ พระราชวิธีในเรื่องของการ ทำงานในขณะนี้ในกิจกรรม นะครับที่เราร่วมมือกันขณะนี้นะครับ จะได้ไม่เกิดการสับสนกัน สำหรับการทำงานของปกติก็คือปกติไปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นพิเศษขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ทำงานมาตั้งแต่วันแรก อันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ บัญชาการในศูนย์นี้นะครับ เรื่องต่อไปขอความร่วมมือให้สื่อโทรทัศน์และวิทยุนะครับ ใช้เวลาในช่วง 30 วัน จนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็คงจะต้องเสนอการที่เน้นเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจในแง่มุมต่างๆ แล้วก็มีประชาชนมีส่วนร่วมอย่างไร นะอาจจะมีการสัมภาษณ์ความรู้สึกประสบการณ์ที่ประทับใจ และมีการถ่ายทอดรวมการเฉพาะกิจนะครับ ถ่ายทอดพร้อมกันในช่วงเสด็จพระดำเนิน ในช่วงที่พ้นเวลาเหล่านั้นแล้วก็อาจจะพิจารณาเสนอรายการปกติได้บ้างนะครับแต่ก็ควรจะพิจารณาให้เหมาะสม ผมก็เน้นย้ำไปว่าขอให้ นำเรื่องที่รัฐบาลกำลังทำอยู่นี้ขับเคลื่อนไปด้วยเพราะรัฐบาลนี้ใช้แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวทั้งสิ้นในการบริหารราชการวันนี้ ก็คือการนำพาประเทศไปสู่ความ มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ การพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาตินะครับที่เรียกว่า SEP สู่ SDG ใน 14 ปีข้างหน้านะครับซึ่งก็สอดคล้องกับแผนงานของ อะไรล่ะสหประชาชาติและของเราด้วย ในยุทธศาสตร์ชาตินะครับ แล้วเมื่อพ้น30วันไปแล้วนะครับก็จะพิจารณาค่อยๆจัดรายการเพิ่มเติมตามความเหมาะสมเป็นลำดับอันนี้ขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนสื่อโทรทัศน์ทีวีวิทยุต่างๆก็ให้ความร่วมมือโดยตลอดนะครับ ใหม่ๆสับสนอยู่บ้างแต่ให้เข้าใจว่ารัฐบาลนี้ไม่ต้องมุ่งหวังที่จะไปบังคับอะไรท่านเลยเพียงแต่ขอให้ใช้เวลาเหล่านี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะมันเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา ภายหลังได้นะครับ <coughs> เรื่องการจราจรนะครับก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารต้องทำงานร่วมกันนะครับมีศูนย์บริการ ทั้งในพื้นที่อาทิเช่นบริเวณสนามหลวง นะหรือแม้กระทั่งในจุดสำคัญต่างๆทางพระราชวังต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมีการ ให้ข้อมูลข่าวสารให้ชัดเจนไม่งั้นประชาชนก็จะเกิดความลำบากในการมานะครับแต่เราห้ามไม่ได้จริงเพราะประชาชนทั้งหมดก็อยากมาถวาย ด้วยตัวเองนะอยากมาทำความดีถวายอยากมา อะไรล่ะถวายสักการะอะไรเหล่านี้นะก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ ฝนตกก็ยังมากันเลยใช่ไหม เราก็ต้องไปดูว่าจะทำไมจะไม่สบายวันนี้หมอเหมอแพทย์พยาบาลก็เต็มที่กันหมดอาสาสมัครนะครับ เรื่องการจราจร มันก็มีอยู่3อย่างด้วยกันก็คือ1การจราจรปกติใช่ไหมครับไปมาทั่วไปอันที่2คือขบวนเสด็จอันที่3คือขบวนประชาชนซึ่งไม่มีผลกระทบด้วยกันทั้งสิ้นวันนี้ก็ได้วางแผนแล้วได้แถลงไปเมื่อวานนี้นะครับขอความร่วมมือด้วยอาจจะไม่สะดวกบ้างการจอดรถเส้นทางการจราจรมันต้องปรับใหม่ทั้งหมดไม่งั้นมันเต็มไปหมดแล้วก็ไปไหนกันไม่ได้เลยนะเพราะคนมหาศาลนะ <coughs> แล้วก็จะต้องเตรียมแผนสำหรับเมื่อสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าถวายบังคมพระบรมศพได้นะครับ ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมได้เตรียมการเกี่ยวเรื่องการสร้างพระเมรุนะครับโดยผมได้ขอพระราชวิจัย นะครับจากทั้งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุมารซึ่งได้ทรงมอบหมายให้สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้ทรงพิจารณา แล้วก็ให้ส่วนการอื่นเตรียมความพร้อมในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องพิธีต่างๆการสร้างพระเมรุอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยก็ได้ให้ จุดโดยให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและกระทรวงมหาดไทยดำเนินการในเรื่องเหล่านี้นะครับทั้งนี้ผมได้สั่งการให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆให้เรียบร้อย ในเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานพิธีทั้งหมดนะครับ เรื่องต่อไปก็ได้ให้มีการชี้แจงประชาชนเกี่ยวกับการใช้ถ้อยคำออกพระนามนะครับโดยการใช้ถ้อยคำภาษาที่เหมาะสมเป็นไปตาม จารีตประเพณีนะครับการแต่งกาย การปฏิบัติในเวลาเข้าถวายบังคมพระบรมศพ ตลอดจนวิธีแสดงความจำนงของการมีส่วนร่วมในเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายทั้งหมดกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาร่วมกันระหว่างสำนักราชวังนะครับสำนักเลขาธิการ สำนักราช รัฐบาลก็ต้องประสานนะครับว่าจะขั้นตอนไหนเวลาไหนยังไงที่จะเหมาะสมนะเพื่อ ให้ทุกคนได้มีความสุขนะครับในการที่จะทำถวาย ในส่วนของ รัฐบาลนั้นไม่เคยมีคำสั่งนะครับให้ถอดพระบรมฉายาลักษณ์ออกจากสถานที่ใดๆมันก็อาจจะมีอยู่บ้างอาจจะมีคนเข้าใจผิดและบ้างอะไรบ้างก็สั่งงานไปแล้วนะครับให้แก้ไขโดยเร็วนะจะต้องไม่มีกรอบพระบรมฉายาลักษณ์ใดๆที่ว่างพระบรมฉายาลักษณ์โดยเด็ดขาดนะก็จะแก้ไขไปแล้วนะ อาจจะไม่เข้าใจกันนะ รัฐบาลไม่สั่งหรอกนะครับ อันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติอยู่แล้วทรงสั่งมาให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม เหมือน พระบาทสมเด็จทรงประทับอยู่นะครับทรงยังอยู่ แล้วก็เพียงแต่ว่าถ้อยคำบางอย่างข้างล่างที่เคยเขียนไว้บางอย่างอาจจะต้องปรับเปลี่ยน แล้วก็ใช้เป็นโบเป็นต่างๆเหล่านี้ไปนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ผ้าดำขาวนะแสดงความไว้อาลัย แล้วก็การที่จะเปลี่ยนรูปเพราะว่านี้สิ่งที่กำหนดไว้ก็รูปอย่างพระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นทางการก็คือที่ทรงชุดครุยนะสีทองนะ อันนั้นจะเป็นชุดที่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ใช้ในเป็นจากเมื่อความพร้อมนะ อันนี้ให้แนวทางไปแล้วจากรัฐบาลแจ้งมาเป็นรูปที่ทรงเป็นชุด เรียกอะไรล่ะ ฮะ เสื้อคลุมนะเขาเรียกอะไร ฉลองพระองค์คลุมอะนะที่เป็นสีทองอะนะ ก็ระหว่างนี้มีรูปอะไรก็ต้องติดไปก่อนนะแล้วก็ การจะเอาออกไม่ใช่เอาออกไปรออันใหม่เสร็จเพราะนั้นจะเอาออกก็ต่อเมื่ออันใหม่พอจะติดก็ทั้งเอาออกทั้งเปลี่ยนก็เวลาเดียวกันนะอันนี้ถือสั่งการทั้งประเทศนะครับ ไม่เคยมีคำสั่งให้เปลี่ยนนะ คำเดิมที่เขียนว่าทรงพระเจริญทีฆายุโกโหตุมหาชาก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะ ในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกส่วน ราชการไม่ว่าจะเป็นอื่นๆด้วยนะครับ ก็ขอให้ปฏิบัติตามนี้โดยเคร่งครัดพลตำรวจทหารกทมต่างๆเหล่านี้นะครับ เรื่องการจัดงานรื่นเริงบันเทิงต่างๆนะครับก็ขอว่าในช่วง30วันแรกนี้ นับตั้งแต่วันที่14ตุลาคมขอให้มีการพิจารณาในความเหมาะสมอันนี้ก็ทาง กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงท่องเที่ยวนะครับกับรัฐบาลกำลังหารือกันเรื่องนี้อยู่ว่าจะเป็นการอย่างไรต่อไปนะครับเพราะว่ามันก็มีผลกระทบหลายอย่างด้วยกันนะก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนแต่ต้องดำเนินการด้วยความเหมาะสมนะครับอาจจะต้องงดเฉพาะส่วนที่เป็นมหรสพหรือความบันเทิง การแสดงดนตรีร้องรำทำเพลง แต่ในเรื่องของการจัดงานประชุมงานมงคลสมรสกฐินลอยกระทงงานเป็นกุศลหรือสาธารณกิจตามประเพณีเหล่านี้ นะก็สามารถกระทำได้นะครับ ในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับผมคิดว่าทุกคนเข้าใจอยู่แล้วล่ะ เรื่องการเลี้ยงหรือชุมนุมสังสรรค์ที่ทำในอาคารและเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่ม ที่จัดเป็นปกติหรือได้เตรียมการไว้แล้วก็ลองพิจารณาดูนะถ้ามันจำเป็นก็ ดำเนินการได้นะครับการต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือผู้เข้าร่วมประชุมก็มีการจัดได้ตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนเป็นหลักนะ การเป็นเมืองในขณะนี้นะครับ เรื่องต่อไปก็ขอให้ผู้เกี่ยวข้องได้กวดขันระมัดระวังการแพร่ภาพหรือข้อความที่เข้าข่าย เรื่องการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะครับหรือกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ยุยงให้เกิดความแตกแยก แล้วก็ทำให้เกิดผลในเรื่องของความสะเทือนจิตใจของประชาชนในห่วงนี้นะครับเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ ประชาชนร่วมมือนะครับจะได้แพร่ภาพหรือข้อความดังกล่าวต่อไปเป็นอันขาด เพราะจะเป็นการเหยียบย่ำจิตใจคนไทยแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยเราก็ระวังนะไม่อยากจะใช้กฎหมายในช่วงนี้นะครับก็ขอความร่วมมือทุกคนเข้าใจแล้วล่ะผมเห็นแต่อย่าไปสร้างความขัดแย้งกันอีกไม่ใช่ว่า ใช้มาตรการรุนแรงนะผมว่ามันมีกฎหมายมีอะไรอยู่แล้วนะครับทำยังไงเขาจะเข้าใจทำไมเขาจะไม่ทำนะนั่นเป็นสิ่งสำคัญเราต้องรวมพลังกันให้ได้นะ อาจจะเกิดจากเข้าใจผิดหรือตั้งใจไม่ตั้งใจต้องไปดูให้ดีนะ เรื่องการสืบราชสันตติวงศ์นะครับก็อย่าทุกคนอย่ากังวลผมเคยพูดไป2 ครั้งแล้วนะ เป็นเรื่องที่ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับที่กำหนดไว้ชัดเจนมีกฎมณเฑียรบาลและมีจารีตประเพณี ก็ขอทุกคนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่าได้มีความกังวลใดๆ หรือสงสัยใดๆในเมื่อขณะนี้มีความชัดเจนแล้วว่า เมื่อพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลผ่านพ้นช่วงเวลา7 วัน 15 วันไประยะหนึ่ง นะครับก็น่าจะได้เวลาสมควรที่จะต้องดำเนินการ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 23 ต่อไปนะครับก็คือขั้นตอน นะครับในเรื่องของการที่ต้องรัฐบาล นำไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเพื่อมีมติตามรัฐธรรมนูญ ระหว่างนี้ตามกฎหมายหรือตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วว่าก็มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปวันที่ไปพลางก่อนนะครับไปพลางก่อนนะเดี๋ยวจะไปเข้าใจกันผิดอีกนะครับในส่วนเฉพาะเท่าที่จำเป็น เร่งด่วนนะครับเรื่องใดที่สำคัญทั้งหมดนั้น ก็เป็นเรื่องที่ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่จะทรง ลงพระบรมพิไทยนะครับ ภายในกรอบเวลาที่จะกำหนดไว้นะก็จะไม่มีผลกระทบต่อไปที่การทำงานเป็นอันขาดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากเรียนให้ทราบ เรื่องต่อไปที่ทุกคนอยากทราบว่าวันนี้ <coughs> ในเมื่อเกิดสถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนประเทศก็หยุดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องช่วยกันร่วมมือกันในการที่จะสร้างความเข้าใจ รวมพลังกันในการขับเคลื่อนสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการเดินหน้าประเทศนะวันนี้อยู่ในขั้นตอนตามโรดแมพทุกประการนะครับยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง นะเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับอะไรที่จะทำให้มันเกิดปัญหาล่าช้าเกิดความขัดแย้งขอร้องอย่าเพิ่งกระทำกันเลยนะครับเห็นประเทศชาติ มาก่อนแล้วกันนะ นั้นการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลตามโรดแมพนะครับกฎหมายต่างๆรัฐธรรมนูญรวมทั้งการเลือกตั้งก็ยังเป็นไปตามโรดแมพเดิมนะ ผมไม่ต้องมาถามว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงก็โรดแมพคือโรดแมพนะ ในเรื่องที่2ก็คือการสานต่อโครงการของพระองค์ท่านวันนี้รัฐบาลก็จะสร้างความรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะจากผลงาน2ปีที่ผ่านมานะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างเพื่อเป็นการสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จอยู่หัวมาโดยตลอดโดยใช้หลักการก็คือว่าการนำ พระราชดำรัสพระราชดำรินำ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อนประเทศมา เป็นแผนที่เข็มทิศนำทางของประเทศมาโดยตลอดนะครับก็จะสร้างความรู้ให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการน้ำ การไปรูปเศรษฐกิจนะครับแล้วก็กฎหมายต่างๆที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมานะ ทั้งหมดนั้น มาด้วยความ <coughs> แนวผลิตที่ทรงรับสั่งไว้ว่าเราจะต้องดูแลประชาชนของเราให้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันแน่นอนมันต้องมีกติกาอะไรต่างๆที่จะทำให้ทุกอย่างมัน เดินหน้าไปได้นะเพื่ออนาคตนะครับ <coughs> แต่มุ่งหวังไม่ให้ใครเดือดร้อนไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ในเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของการ สร้างความขัดแย้งเนี่ยมันมีข่าวลือต่างมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับก็อาจจะด้วยเจตนาบริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้างผมคิดว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือเราต้องเชื่อมั่นไว้วางใจซึ่งกันและกัน แล้วก็รับฟังข่าวรัฐบาลโดยเฉพาะ ฟังว่าผมพูดว่าอะไร แล้วไม่ต้องไปตีความมากนักนะผมพูดชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ขอให้อย่าไปตีความมากมายหรือไปเชื่อในข่าวลือ นะหลายอย่างออกมาบางคนก็หวังดีนะเช่นวันนี้น้ำท่วมใช่ไหม เอารูปตั้งแต่ปี54เอามาแพร่อยู่เนี่ยพระเพิดลอยคอบิณฑบาตคือไอ้อย่างเงี้ยผมว่าด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการไงแต่มันมีคนทำอย่างนี้ไง นั้นทุกที่อ่ะวันนี้ก็ อะไรล่ะ พายุพอเยอะก็ไม่เข้าไทยแล้วนี่ใช่ไหมลูกนี้ผ่านไปแล้ว ก็อีกลูกแล้วรอฟังอีกทีเขาก็แจ้งมาอยู่ตลอดนะเรื่องน้ำมากน้ำน้อยมันก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลอยู่ในแผนงานอยู่แล้วนะมันก็ต้องมีเดือดร้อนบ้างถ้าน้ำมันมากบางที่มันก็ต้องท่วมบ้างแต่รัฐบาลก็ต้องเข้าไปดูแลไงนะ ก็อย่ามาติดติงกันทุกเรื่องเลยนะมันเป็นปัญหาที่เราต้องแก้นะครับก็ต้องแก้ไปจะทำให้ดีที่สุด เรื่องข่าวลือต่างๆเหล่านี้เรื่องเสื้อดำเรื่องต่างผมก็มีปัญหาหมดอะเสื้อดำเสื้อขาวเสื้อต่างๆผมก็บอกอ้าว ก็บางคนต้องเห็นใจนะคนที่รายได้น้อยเนี่ยเขาอาจจะมีสตางค์ซื้อตอนนี้ราคาแพงตัวหลายร้อย รัฐบาลก็พยายามทำทุกอย่างวันนี้ก็แนะนำนะทางการสอนย่อนย่อผ้า นะวันนี้ก็กระทรวงพาณิชย์และ ภาคเอกชนต่างๆก็ เตรียมจะผลิตออกมาที่ขายราคา ถูกที่สุดนะเพื่อให้เข้าถึง ในระหว่างนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็ใช้ริบบิ้นสีดำไปก่อนได้นะครับแต่ก็ขอให้ลดโทนสีลงไปบ้าง ก็อย่าไปติดติ้งว่าอันนี้ไม่รักพระเจ้าอยู่หัวถึงไม่ใส่สีดำอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ไปอีกสีตีกันอีกนะพอได้ละไม่มีสักสีนะวันนี้เป็นสีแห่งความจงรักภักดีแล้วกันนะครับ ไม่งั้นคนอีกหน่อยก็คือให้ทุกคนอยากมาด้วยใจอยู่แล้วเขาพร้อมแค่ไหนก็ให้เขามาพร้อมแค่นั้นแล้วถ้าเขายังไม่พร้อมตรงไหนแล้วก็ไปช่วยเขาตรงนั้นไม่ดีกว่าหรือนะ บางงานเนี่ยบางทีข้าราชการหรือบางทีก็พนักงานต่างๆที่เขาทำงานเช่นในเรื่องของแอร์โฮสเตสอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็ต้องทำงานของเขาไง นะเขาอาจจะต้องมีสีสันของเขาเครื่องแบบของเขา นะเขาต้องติดริบบิ้นอะไรก็ว่าไปเมื่อนอกเวลาเขาต้องแต่งชุดดำอยู่แล้วทุกคนเขารู้หน้าที่อยู่ไม่ใช่ไปคอยไล่ล่าใครใส่ไม่ใส่ไม่มีปัญหาอีกนะ ในเรื่องของการที่ใช้คำว่ามหาราชหลายคนก็น่าจะใช้ไม่ใช้อะไรต่างๆอันนี้ มันเป็นกฎหมายมันเป็นวิธีการดำเนินการของรัฐบาลนะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก่อนๆเคยเสนอพระองค์ท่านไปแล้วท่านก็ทรงยังไม่เห็นชอบยังไม่ลงมาเรื่องนี้เพราะท่านรับสั่งว่าเป็นเรื่องของประชาชนนะเป็นเรื่องของรัฐบาลนะที่จะทำต่อไปนะครับเรื่องมหาราชตัวนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะ ไม่ใช่ไม่อยากใช้นะมันต้องเป็นขั้นตอนของเขาอะนะ หลายคนก็เข้าใจว่าท่านทรงรับแล้วยังไม่ทรงรับเพราะเรื่องมหาราชไม่เป็นมหาราชเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลและประชาชนจะต้องทำถวายท่านซึ่งรัฐบาลก็อยู่ในขั้นตอนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เรื่องของ การจะสร้างอะไรก็ตามโดยเฉพาะยิ่งการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์เนี่ย ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับหลายหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนอยากจะสร้างจะขอมันมีขั้นตอนมันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการทำเหล่านี้ก็ขอให้รอให้เกิดความชัดเจนก่อน แต่ทุกอย่างก็ต้องมีการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเดินเรื่องเหล่านี้นะครับมันไม่เหมาะสมเวลานี้นะ ยังไงก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต้องทำถวายอยู่แล้วก็ประชาชนก็มีส่วนร่วมกันเอาเวลานั้นดีกว่าได้ไหมนะ อีกเรื่องหนึ่งถ้าผมก็ปรึกษาหารือกับท่านวิษณุแล้วก็ฝ่ายศาสนาด้วยนะครับว่าทำ สิ่งที่ทางศาสนาเขาอะไรเขาเรียกอะไร ได้ให้แนวทางสร้างความรู้ประชาชนก็คือว่า สิ่งที่พระองค์ท่านนะครับพระบาทสมเด็จหัวท่านได้ทรงกระทำไว้ตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้น นะถ้าทางด้านศาสนานั้นก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญพระองค์ เป็นเหมือนลักษณะเป็นที่พระโพธิสัตว์ได้ทำไว้นะครับอย่างเช่นพระมหาชนกไงที่ท่านได้ทรงพระทานไว้นั่นแหละ นะคือเสียสละให้คนอื่นนะ ทำให้บ้านเมือง หรือทุกอย่างเป็นไปความร้อยมันเป็นเรื่องของทางศาสนานะเรา ก็นับถือถวาย พระองค์ท่านแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนเปรียบเสมือนพระโพธิสัตว์นะครับองค์หนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ต่างประเทศนะครับต้องขอขอบคุณชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานทูตเจ้าที่ส่วนราชการอื่นๆในต่างประเทศ ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศที่พำนักอาศัยอยู่ทั้งหมดก็มีการ แสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะหลายเมืองใหญ่ๆก็คนไทยก็เป็นพัน ออกมาเดินมาเคลื่อนไหวมาวางดอกไม้มาอะไรต่างๆนะถวายช่อดอกไม้เป็นสิ่งที่เนี่ย แสดงให้โลกเขาเห็นแล้วว่าคนไทยเนี่ยนับถือ หรือเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไรนั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ สมเด็จพระบรมท่านทรงรับสั่งว่าขอให้คนไทยได้รำลึกถึงในสิ่งต่างของสถาบัน นะครับสถาบันก็คือสถาบันนะที่ท่านทรงมีหน้าที่ของพระองค์ท่าน นะครับพวกเราก็ต้องช่วยกันทำงานนะครับ เมื่อ2 วันที่ผ่านมานั้นก็มีกษัตริย์ ท่านคือกษัตริย์ภูฏานนะครับได้ทรงเสด็จมานะมาถวายคำ มาอะไรล่ะ เขียนคำไว้อะไร นะที่ท่านทรงเขียนมาก็แปลได้ความอย่างนี้นะครับ ว่าการเสด็จสวรรคตนั้น เปรียบเสมือนเป็นการเข้าสู่นิพพานเพื่อไปสู่การเป็นพระธรรมราชา นะครับอันนี้เป็นหลักการของภูฏานท่านเขียน ส่ง เรียกอะไร ไว้ในสมุด ใช่ไหม สมุดแสดงความเสียใจนะ ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยคงเป็นสาระสำคัญนะครับ เรื่องของการ เดี๋ยวก็คงมีข่าวออกมาเรื่องของการ บริหารราชการในส่วนของกทมนะก็อย่าเพิ่งไปพูดว่ามันผิดมันถูกอะไรไปอยู่ในกระบวนการทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นต้องปรับการบริหารงานให้มันสอดคล้องกับภาระหน้าที่นะครับเพราะหลายอย่าง ถ้ามันไม่ชัดเจนมันก็บริหารงบประมาณไม่ได้ตามกฎหมายนะมันต้องมีคนที่ทำงานตรงนี้นะครับเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องของกฎหมายว่ามานะฮะ เรื่องอื่นเดี๋ยวผมคิดว่าในเรื่องการประชุมสาระสำคัญเดี๋ยวโฆษกชี้แจงได้ใช่ไหม ก็ขอความร่วมมือทุกอย่างนะครับผมรู้ว่าทุกคนรู้ว่าประเทศชาติเราต้องการอะไรในเวลานี้นะประชาชนเราต้องการอะไร ถึงแม้ว่าจะมีคนเห็นต่างแตกต่างอยู่บ้างก็อย่าให้อภัยเขาเถอะครับนะผมคิดว่าเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราด้วยใจอะนะให้ซึ่งกันและกันนะ เรื่องกฎหมายก็แยกกันออกไปเป็นคนละเรื่องนะอันนี้ก็ขอทำเข้าใจด้วยนะครับ คงมีที่นี้มั้งนะชัดเจนแล้วนะ ข้อสำคัญคืออย่าลังเล อย่า คิดไปอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ใช่ผมดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้วทุกอย่างขอให้ทุกคน ให้สงบนิ่งนะ แสดงความอาลัยพระองค์ท่านนะหน้าที่ของรัฐบาลคือหน้าที่ของรัฐบาล พระองค์ทรงสั่งอะไรที่เป็นหน้าที่เป็นของพระองค์ท่านท่านจะทรงทำให้ดีที่สุด นะก็ขอให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นอย่าให้มีผลไปต่างประเทศไปต่างๆเยอะแยะหมดเพราะ หลายสื่อหลายต่างก็ไปเขียนกันเอาเองหมดข้างนอกนะ ซึ่งไม่ดีกับประเทศไทยเราต้องช่วยกันสร้างความใจว่าสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทยนะ แตกต่างเขาอย่างไร นะเดี๋ยวพวกเราจะให้มีพระราชพิธีต่างๆมาทั้งหมดตั้งแต่โบราณกาลนี่แหละคือความงดงามของประเทศไทย ไม่มีใครรู้หรอก นะที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีปัญหา มันเกิดปัญหาจากอะไรล่ะไปดูที่นะ ก็ต้องทำให้สถาบันเข้มแข็งสถาบันพระมหากษัตริย์เข้มแข็งให้ได้ ในยุคเราเนี่ยแหละครับนะ โอเคนะขอบพระคุณทุกคนขอบคุณในความร่วมมือขอบพระคุณใน ทุกอย่างนะผมรู้ว่าทุกคนเสียใจเหมือนผมเสียใจ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะผมก็ต้องมีสติ นะใช้สติปัญญาผมในการ เดินหน้าไปให้ได้เพราะประเทศเราก็หยุดไม่ได้ แต่ความเสียใจก็ห้ามไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะช่วยกันได้ รวมพลังรักสามัคคีความโศกเสียใจให้เป็นพลัง ในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ทรงคาดหวังไว้ก็คือประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เป็นไปตามแนวทางสหประชาชาติ SDG 15 ปีข้างหน้า นะของเราก็มียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยต้องสร้างความเข้าใจบัดวันนี้ นะไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้อีกนะครับขอขอบคุณทุกอย่างอย่ากังวลรถแมพคือรถแมพนะสวัสดีครับสวัสดี